ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ดวงตาของแจ็คสันเบิกกว้างอย่างรวดเร็วเมื่อเห็นรอยยิ้มของเมเรดิต ผมต้องการให้พ่อเซ็นการบ้านของผม เมเรดิตยิ้มอย่างอบอุ่นขณะมองสมุดการในมือของแจ็คสันที่สบตาเธอแล้วถ้าแม่เป็นคนเซ็นให้ล่ะ แจ็คสันบีบมุมสมุดงานและหันไปมองเจเรมี่อย่างคาดหวัง ก็แค่ให้แม่เซ็นแทนและอย่าเข้านอนดึกเกินไปล่ะจากนั้นเจเรมี่ก็ปิดประตูห้องของเขา ขณะที่มองไปยังประตูที่ปิดอยู่แสงทั้งหมดในดวงตาของแจ็คสันก็ถูกแทนที่ด้วยความกลัวที่ไม่รู้จักและความมืด เขาหันไปรอบๆแล้วรีบเดินไปที่ห้องของตัวเองอย่างรวดเร็ว เมเรดิตดันขวางประตูห้องลูกไม่ให้ปิดทันทีรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอถูกลดลง เธอไม่พอใจอย่างยิ่งเธอเดินหน้าเข้าไปในห้องของแจ็คสันแล้วเธอก็เตะประตูที่อ้าเปิดอยู่ในขณะที่เขากำลังจะปิดใส่ คำว่าแม่อยู่ที่ปลายลิ้นของแจ็คสันแต่เขาไม่กล้าเรียกเมเรดิตเลย เป็นอะไรไปแจ็คฉันเป็นแม่ของลูกไงทำไมลูกดูเศร้าทุกครั้งที่เห็นแม่ เธอเดินเข้าหาแจ็คสันด้วยรอยยิ้มเพื่อเปลี่ยนการแสดงออกของเธอในวินาทีถัดไปราวกับว่าเธอเป็นปีศาจที่ฉีกหน้ากากชนิดหนึ่งออกมันไม่มีอะไรเลยนอกจากความน่าเกลียดอยู่ข้างใน ตลอดเวลาทำไมแกถึงต้องปรากฏตัวเพื่อขัดขวางแม่ในเวลาแบบนั้นทั้งหมดนี้แกรู้ใช่ไหมมันคือการทำลายแผนของฉันคิดว่าฉันจะไว้ชีวิตแกไหมถ้ามันไม่ได้เป็นเพราะแกมีประโยชน์ต่อฉันทุกครั้งที่ฉันเห็นแกฉันหลักเกลียดแกมากขึ้นทุกทีเมเรดิตตะคอกโดยไม่มีความยับยั้งชั่งใจ แจ็คสันวิ่งหนีเข้าไปแจ็คสันซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำและหลังจากนั้นก็ล็อกประตู เมเรดิตวิ่งตามเขาไปที่ประตูและยังคงทำการดุด่าด้วยวาจาของเธอไม่หยุดซึ่งมันฟังดูน่าแย่อย่างมาก เธอไม่ได้ชอบแจ็คสันแม้แต่นิดเดียวหากมีสิ่งใดที่เปรียบได้กับความรู้สึกตอนนี้คือความเกลียดชังของเธออย่างที่สุดคงเป็นเช่นเดียวกับที่เธอเคยเกลียดมาเดลีนมาก่อน แม้ว่าแจ็คสันจะเป็นต้นเหตุของผลประโยชน์มากมายของเธอก็ตาม แน่นอนว่าทุกคนคงคิดว่าตาและคิ้วของแจ็คสันเป็นของถอดแบบมากจากเจเรมี่แต่เมเรดิตก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าแจ็คสันเติบโตขึ้นอย่างช้าๆจนมีลักษณะคล้ายกับมาเดลีน และใช่เขาเป็นลูกชายของมาเดลีนและเจเรมี่ มันสมเหตุสมผลแล้วที่ลูกชายจะคล้ายแม่ของเขา สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือเธอทรมานแจ็คสันลับหลังทุกคนได้อย่างไรแจ็คสันอายุห้าขวบแต่เขาไม่มีบุคลิกที่กระฉับกระเฉงและมีชีวิตชีวาที่เหมาะกับเด็กในวัยของเขา ในขณะนั้นแจ็คสันกำลังนั่งยองๆอยู่ที่มุมห้องพร้อมกับหลับตาแน่นและมือเล็กๆปิดหูของเขาเขากำลังปกป้องตัวเองจากการดุด่าของเมเรดิต ทำไมแม่ของผมถึงแตกต่างจากคนอื่นๆทำไม แม่ไม่ใช่คนที่ควรรักลูกมากที่สุดหรือไงกัน จิตใจของเขาเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามขณะที่ขนตางอนยาวของเขาเสียดสีกับดวงตาทำให้น้ำตาเขาเริ่มไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว กลับมาที่อพาร์ตเมนต์ของมาเดลีนเธอได้อาบน้ำเย็นเพื่อให้ตัวเองสดชื่น เธอไม่อยากถูกเจเรมี่หว่านเสน่ห์อีกแล้วเพียงเพราะเขาเรียกเธอว่ามาเดลีน เมื่อเดินไปที่เตียงของเธอความมุ่งมั่นในการแก้แค้นของเธอได้ถูกเติมไฟให้เข้มแข็งขึ้นเมื่อเธอจ้องมองไปที่เด็กน้อยที่กำลังหลับอย่างสงบ ลิเลียนจะมีพี่สาวถ้าไม่ใช่เพราะเจเรมี่และเมเรดิธ กำปั้นของมาเดลีนถูกกำแน่นขึ้นเธอสาบานว่าจะล้างแค้นให้ตัวเองและลูกที่ล่วงลับไปแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เย็นวันรุ่งขึ้นมาเดลีนมาที่โรงเรียนอนุบาลเพื่อไปรับลิเลียนจากโรงเรียนตามปกติแต่วันนี้การจราจรแย่มากเนื่องจากฝนตกและเธอก็ไปรับลูกสายเป็นครึ่งชั่วโมง เด็กส่วนใหญ่ถูกเรียกตัวไปพบผู้ปกครองที่มารับแล้วเมื่อเธอมาถึงก็เห็นลิเลียนและเด็กชายอีกคนถูกฝากไว้ที่ป้อมยาม หลังจากเดินเข้าไปใกล้มาเดลีนพบว่าเด็กคนนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากแจ็คสัน วิทแมน เมื่อเห็นมาเดลีนลิเลียนวิ่งเข้าหาเธออย่างตื่นเต้นคุณแม่กอดหน่อย ตัดภาพพรมไปที่เด็กสาวที่น่ารักและไร้เดียงสามาเดลีนอุ้มลิลลี่ไว้ในอ้อมแขนของเธอแล้วจูบที่แก้ม แจ็คสันรู้สึกถึงอารมณ์ที่พลุ่งพล่านภายในตัวเขาขณะที่เขาจ้องมองใบหน้าของมาเดลีนจากด้านข้าง เขาเงยหน้าหล่อเหลาขึ้นมามองแต่มีความไร้เดียงสาและเขาเริ่มเรียกความกล้าที่จะเดินไปหามาเดลีน เมื่อรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติมาเดลีนจึงลดสายตาที่สับสนลงเพื่อสบตากับแจ็คสันมีอะไรหรือเปล่า บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คุณใช่แมดดี้ไหมครับ เมื่อจ้องมองมาเดลีนอย่างจริงจังในที่สุดแจ็คสันก็รวบรวมความกล้าที่จะถาม มาเดลีนตะลึงไปสักครู่จึงตอบกลับด้วยรอยยิ้มว่าเฮ้หนุ่มน้อยฉันเป็นแม่ของลิเลียนฉันสามารถบอกชื่อของฉันได้ถ้าหนูต้องการดีไหมดีใจที่ได้รู้จักนะฉันชื่อวิลล่าควิน เธอแนะนำตัวเองด้วยรอยยิ้มโดยตระหนักว่าแจ็คสันกำลังวิเคราะห์เธออยู่ ใบหน้าเล็กๆที่อยู่ตรงหน้าของเธอเป็นลักษณะที่โดดเด่นมีเสน่ห์อย่างหนึ่งซึ่งเป็นผลมาจากยีนที่ยอดเยี่ยมของเจเรมี่ ด้วยเหตุผลบางอย่างมาเดลีนก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ลึกล้ำและกดดันมากขึ้นภายในดวงตากลมโตสีนิลของแจ็คสัน บางทีมันอาจจะเป็นแสงสว่างบางอย่าง เด็กคนนี้อาจมีปัญหาอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้ ความทรงจำเกี่ยวกับตอนที่เมเรดิธเฉือนแก้มของแจ็คสันเพื่อใช้สร้างสถานการณ์ของเธอปรากฏขึ้นในหัวของมาเดลีนเธอยังจำได้ว่าเลือดไหลออกมาอย่างไม่หยุดมากแค่ไหนและเด็กชายครวญครางอย่างไรมันต้องเจ็บมากแน่ ฮ่าฮ่า เมื่อเห็นแก้มที่ไร้ที่ติของเขาตอนนี้มาเดลีนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกที่อธิบายไม่ได้ ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่มีแผลเป็น คุณแม่คุณแม่คะคนนี้คือแจ็คกี้ที่หนูบอกคุณแม่เกี่ยวกับเขาเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาก เสียงของลิลลี่หวานและนุ่มนวลทำให้หัวใจของเธอละลายเหมือนขนมสายไหม มาเดลีนพยักหน้าโอ้หนูคือแจ็คกี้เหรอเธอพูดด้วยความร่วมมือทั้งๆที่ไม่อยากให้ลินลี่เข้าใกล้แจ็คสันมากเกินไป ไม่ใช่เพราะเธอไม่ชอบแจ็คสันแต่เป็นเพราะความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดา ได้เวลากลับบ้านแล้วลิเลียนบอกลาแจ็คกี้ตอนนี้โอเคไหม ได้ค่ะลินลี่ยกมืออ้วนๆโบกมือไปให้เด็กชายอีกคน bye bye แจ็คกี้เจอกันพรุ่งนี้ มาเดลีนยิ้มให้แจ็คสันอย่างอบอุ่นลาก่อนสหายตัวน้อย เพราะเหตุนี้เธอจึงหันกลับมาพร้อมกับลินลี่ในอ้อมแขนและจากไปด้วยการถือร่มกับมือข้างเดียว ไม่เกินสองก้าวต่อมามาเดลีนก็พบว่าตัวเองหยุดเดินอย่างกระทันหันในทางที่เธอจะไป ฝนตกลงมาหนักขึ้นและมีลมแรงในช่วงสุดท้ายของฤดูร้อนมันเกิดหนาวเย็นขึ้นเมื่อสายลมพัดผ่านมา มาเดลีนหันหลังกลับไปจ้องแจ็คสันที่ยืนอยู่ข้างประตู เด็กชายดูเหมือนจะไม่ได้สวมใส่อะไรมากนักและกระเป๋านักเรียนที่สะพายดูมีน้ำหนักดวงตาที่สดใสของแจ็คสันมองมาที่เธอ เขาอยู่ใกล้มากแต่มาเดลีนก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่ามีระยะทางอันแสนไกลระหว่างเธอกับแจ็คสัน ทันใดนั้นหัวใจของเธอได้บีบตัวแน่นเมื่อเธอจำเด็กที่เมเรดิตและเจเรมี่ฆ่าได้ เธอเดินกลับมายืนตรงหน้าแจ็คสันพ่อแม่ของหนูกำลังมารับหนูใช่ไหมสหายตัวน้อย พ่อของผมยุ่งแจ็คสันตอบ มาเดลีนยิ้มแล้วแม่ของหนูล่ะ มาเดลีนเฝ้ามองการปฏิเสธที่ลุกเป็นไฟในสายตาของแจ็คสันเมื่อเอ่ยถึงเมเรดิต วินาทีนั้นครูประจำชั้นของแจ็คสันเดินมาบอกเธอว่าเวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนับตั้งแต่เลิกเรียนแต่พวกเขายังไม่ได้ติดต่อกับครอบครัวของแจ็คสันได้เลย มาเดลีนลังเลก่อนที่จะกดหมายเลขของเจเรมี่แต่มันกลับถูกโอนไปที่บริการฝากข้อความอัตโนมัติ ครุ่นคิดอยู่ สองสาม วินาทีจากนั้นเธอก็ตัดสินใจเรียกแจ็คสันเฮสหายตัวน้อยอยากกลับบ้านกับฉันก่อนไหมเรารอจนกว่าพ่อของหนูจะติดต่อฉันและพาหนูกลับบ้าน นั่นวิเศษที่สุดแจ็คกี้จะมาเป็นแขกบ้านเราหนูมีความสุขมากที่สุดเลยคุณแม่ เด็กหญิงตัวเล็กๆโอบแขนของเธอรอบๆมาเดลีนพร้อมกับอุทานอย่างตุ้งติ้งทำให้มาเดลีนพบว่ามันยากที่จะไม่ลูบหัวเธอด้วยความรัก เมื่อมาเดลีนดูเหมือนจะรู้จักกับพ่อของแจ็คสันครูประจำชั้นจึงส่งมอบเขามาให้เธอ ครึ่งชั่วโมงต่อมามาเดลีนมาถึงอพาร์ตเมนต์พร้อมกับเด็กทั้งสองคนที่จูงมา ลินลี่กระโดดไปรอบๆและดึงแจ็คสันเข้าไปในบ้านด้วยความตื่นเต้นเธอแบ่งปันขนมและผลไม้ที่เธอโปรดปรานกับเขา มาเดลีนไปที่ห้องครัวเพื่ออบเค้กชิ้นเล็กๆสำหรับเด็กทั้งสอง ในห้องครัวแบบเปิดมาเดลีนมองเห็นลิเลียนและแจ็คสันอย่างชัดเจนทั้งสองนั่งอยู่บนเก้าอี้เล็กๆข้างโต๊ะกาแฟ สำหรับเด็กที่ขี้เกียจทำการบ้านแต่จู่ๆลินลี่ได้นำสมุดการบ้านของเธอออกมาเปิดทำด้วยตัวเองในวันนี้อย่างน่าประหลาดใจ บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิ สิบสาม เฮ้แจ็คกี้ นายรู้หรือไม่ว่าทำไมหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง ทำไมแอปเปิลสองลูกบวกกล้วยหนึ่งลูกเท่ากับสามอ่ะ แจ็คกี้แจ็คกี้นายชอบเห็ดไหม ลินลี่ราวกับว่าเธอแปลงร่างเป็นหนอนหนังสือมีคำถามและลินลี่เริ่มถามแจ็คสันทีละคำถามพร้อมกับดวงตากลมของเธอที่ส่องประกายด้วยความอยากรู้อยากเห็นในชีวิต แจ็คสันอายุแค่ห้าขวบแต่เขาดูเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุมาก เขาพยายามตอบทุกคำถามของลินลี่อย่างจริงจังเขาอดทนอธิบายซ้ำและซ้ำเล่าเมื่อลินลี่แสดงความสับสนเล็กน้อย ในตอนแรกมาเดลีนกลัวว่าจะมีบางอย่างผิดพลาดหากลินลี่และแจ็คสันกลายเป็นเพื่อนกันจริง ฮ่าฮ่า แต่สิ่งที่เห็นตรงหน้าทำให้เธอคลายความกังวลเหล่านั้นเพราะแจ็คสันทำตัวเหมือนพี่ชายที่เข้าอกเข้าใจและรักน้องสาวของเขาอย่างไม่มีขีดจำกัดสายตาที่อบอุ่นทำให้หัวใจของเธอละลาย แต่อย่างไรนั้นรอยยิ้มของมาเดลีนปรากฏอยู่ได้ไม่นานนัก บางทีลิเลียนอาจมีพี่สาวที่รักเธอมากกว่านี้ก็เป็นได้ถ้าลูกคนแรกของเธอยังมีชีวิตอยู่ บางทีเธออาจจะมีฉากของความอบอุ่นใจอยู่ในใจเมื่อมองไปเห็นลูกทั้งสอง นายอยากเล่นซ่อนแอบไหมแจ็คกี้ลินลี่ยื่นมือไปทางแจ็คสันอย่างเชื้อเชิญ หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งแจ็คสันได้จับมือลินลี่เป็นการยอมรับได้สิฉันจะเล่นกับเธอเอง มาเดลินรู้สึกว่าเสียงของเขายังดูเป็นเด็กแต่ผิดปกติตอนเขาเปิดปากพูด แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาแจ็คสันดูเหมือนไม่รู้วิธีว่าจะยิ้มยังไงและนั่นเป็นเรื่องที่ผิดปกติมาก เขาไม่ยิ้มเลยตั้งแต่พาพวกเขากลับมาจากโรงเรียน นั่นไม่ใช่พฤติกรรมของเด็กที่เป็นปกติ เรื่องนี้มันดูสับสนแต่ตอนนี้มาเดลีนวางเค้กอบและน้ำส้มไว้บนโต๊ะกาแฟก่อนที่เธอจะเป็นคนค้นหาเด็กๆที่เล่นซ่อนแอบกันอยู่โทรศัพท์ของเธอดังขึ้นมาเสียก่อน เธอรับสายเมื่ออ่านหมายเลขของผู้โทร ทำไมคุณถึงโทรมาผมคิดว่าคุณเป็นคนที่บอกว่าจะไม่ให้ผมมาเจอคุณอีกต่อไปคุณวิลล่าเสียงนุ่มทุ้มที่มีเสน่ห์ของเจเรมี่ดังขึ้นตามสายแม้ว่าน้ำเสียงของเขาดูเจ้าชู้ในขณะนี้ มาเดลีนหัวเราะเบาๆคุณไม่ได้สังเกตเห็นสายเรียกเข้าจากครูประจำชั้นของลูกชายคุณก่อนที่จะโทรกลับมาหาฉันใช่ไหมคุณวิทแมนฉันเข้าใจว่างานมีความสำคัญแต่เด็กก็ต้องการเลี้ยงดูจากความรักจากพ่อแม่เช่นกัน สายเริ่มเงียบขณะที่เธอเอ่ยคำพูด หลังจากนั้นไม่นานเสียงของเจเรมี่ก็ดังขึ้นจากลำโพงอีกครั้งลูกชายของผมอยู่ที่นั้นกับคุณหรอช่วยส่งที่อยู่มาให้ผมทีและผมจะไปที่นั่นในไม่ช้า มาเดลีนไม่รังเกียจที่จะให้ที่อยู่ของเธอกับเจเรมี่แม้ว่าสุดท้ายแล้วหากเขาต้องการค้นหาเธอมันก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะสืบหาอยู่ดี หลังจากส่งที่อยู่ให้เขาแล้วเธอตัดสายสนทนาทันที แจ็คกี้เกิดอะไรขึ้นแจ็คกี้แจ็คกี้ ทันใดนั้นลินลี่ก็ตะโกนขึ้นขณะที่มาเดลีนกำลังจะเรียกเด็กทั้งสองคนมาทานขนม เมื่อคิดว่าอาจมีบางอย่างเกิดขึ้นมาเดลีนจึงรีบวิ่งไปที่ห้องเก็บของที่เสียงดังมาจากทางนั้น เมื่อเปิดไฟให้สว่างขึ้นเธอต้องตกใจเมื่อเห็นว่าแจ็คสันเหลือบตามองอยู่ตรงมุมของห้องโดยที่ศีรษะอยู่ระหว่างเข่าแขนของเด็กชายโอบรอบตัวเองในท่ากอดเข่าขณะที่ตัวเขาสั่นเทา ลินลี่กระพริบตาอย่างไร้เดียงสาที่เธอแจ็คกี้กับหนูแค่เล่นซ่อนหาเองคุณแม่แต่ทันใดนั้นเขาก็มาซ่อนตัวที่นี่และหยุดพูดไป ไม่เป็นไรลูกรักแม่อยู่ที่นี่มาเดลีนปลอบใจลินลี่ก่อนจะเดินไปนั่งยองๆตรงหน้าแจ็คสัน เป็นอะไรไปจ้าแจ็คสัน เธอถามอย่างอ่อนโยนพลางเอื้อมมือไปแตะไหล่ของเขา แจ็คสันสั่นตามสัมผัสและกอดตัวเองแน่นขึ้นด้วยความกลัว มาเดลีนรู้สึกว่าหัวใจของเธอบีบรัดกับปฏิกิริยาแปลกๆความกังวลของเธอเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าไม่ต้องกลัวแจ็คสันนะวิล่าจะไม่ทำร้ายหนูเด็ดขาด มาเดลีนเอื้อมมืออีกครั้งเพื่อวางมือบนไหล่ของแจ็คสัน แจ็คสันก็เงยหน้าขึ้นมาในที่สุดสีหน้าของเขาซีดและสีหน้าของเขาดูแย่ดวงตากลมปริ่มไปด้วยน้ำตา ด้วยเหตุผลที่เธอไม่รู้ว่ามันคืออะไรมาเดลีนรู้สึกว่าหัวใจของเธอแตกสลายเมื่อได้เห็นภาพนั้นความรู้สึกนั้นคล้ายกับตอนที่เธอถูกบังคับให้คลอดลูกก่อนกำหนดหัวใจของเธอเสียดแทงด้วยความเจ็บปวดที่คล้ายกับการสูญเสียลูกในขณะนี้ มือของเธอค่อยๆยกขึ้นมาลูบหัวแจ็คสันเบาๆน้ำเสียงของเธออบอุ่นและนุ่มนวลขณะที่เธอพูดเป็นอะไรไปจ๊ะแจ็คสันมีอะไรทำให้หนูไม่พอใจหรือเปล่าบอกนะวิล่าได้เลยนะไม่เป็นไรนะจุจุมันจะโอเคนะวิล่าอยู่ที่นี่ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายหนูเด็ดขาด ตาของแจ็คสันแดงขึ้นในขณะที่เขาเฝ้าดูมาเดลีนที่ปลอบเขาริมฝีปากเล็กของเขาเม้มแน่นขณะที่เขาเข้ามาในอ้อมแขนของมาเดลีนเสียงของเขาสั่นเทาขณะที่เขาตัวสั่นเขาเรียกมาเดลีนแม่ บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คงเป็นสิ่งสุดท้ายแล้วที่มาเดลีนจะคาดการไว้คือแจ็คสันวิ่งเข้าไปในอ้อมแขนเธอและเรียกเธอว่าแม่ของเขา แจ็คสันคงจะรู้สึกหวาดกลัวและไม่ปลอดภัย เขาฝังร่างเล็กๆของเขาลึกลงไปในอ้อมแขนของเธอราวกับว่านี่เป็นวิธีเดียวที่จะลดความกลัวของเขาได้คือการจับเธอไว้แน่นด้วยมือทั้งสองข้างของเขาในขณะที่ดวงตาของเขายังคงปิดอยู่ มาเดลินรู้สึกว่าหัวใจของเธอบีบแน่นขึ้นที่มองเห็นความทุกข์ที่แก้มเล็กๆของเขาเป็นเวลานานสักพักที่เธอรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่ล่วงล้ำเข้าไปในอกของเธอ เธอยกมือขึ้นลูบหัวของแจ็คสันและปลอบเขาด้วยเสียงแผ่วเบาของเธอ ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วนะแจ็คไม่เป็นไร ด้วยคำพูดปลอบโยนมาเดลีนเห็นแจ็คสันผ่อนคลายและสงบจากสภาพความกังวลก่อนหน้านี้ แจ็คกี้โอเคไหมคะคุณแม่ลินลี่เดินเข้าไปถามอย่างไร้เดียงสา แน่นอนสิเขาจะไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลนะลูกรักมาเดลีนยิ้มแม่ทำขนมให้หนูหนูจะแบ่งกันทานกับเขาดีไหม แน่นอนที่สุดลิเลียนเอื้อมมือไปหาแจ็คสันมาเถอะนะแจ็คกี้ไปกินของว่างด้วยกันนะเค้กของคุณแม่อร่อยที่สุด จากคำพูดของเธอแจ็คสันดูเหมือนจะดึงตัวเองออกจากความคิดนั้นในที่สุด เขากระพริบตากลมโตขนตายาวของเขากระพือขึ้นขณะที่เขาเงยหน้าขึ้นมองมาเดลีนครอฟอร์ดช้าๆแต่แน่นอนว่าแก้มสีแดงที่ดูเหมือนอึดอัดในใจเล็กน้อยแต่งแต้มให้แก้มเล็กๆของเขาหล่อเหลา ขอโทษครับจู่ๆเขาก็ขอโทษ คำพูดดังก้องด้วยความคุ้นเคยในหูของมาเดลีน เธอยิ้มอย่างอบอุ่นและลูบแก้มเล็กๆของแจ็คสันเบาๆหนูขอโทษเรื่องอะไรล่ะเด็กโง่หนูไม่ได้ทำอะไรผิดสักนิด ความอิจฉาวูบวาบหลงเหลืออยู่ในสายตาของแจ็คสันในขณะที่เขาเห็นรอยยิ้มอ่อนโยนของมาเดลีนทำให้เขารู้สึกอิจฉาลิเลียนที่มีแม่ที่อบอุ่นและดูสนิทสนมเช่นนี้ มาเดลีนพบว่าตัวเองกำลังถอนหายใจอย่างอธิบายไม่ถูกเมื่อเธอเห็นว่าอารมณ์ของแจ็คสันกลับมาเป็นปกติ ความเริงร่าชะล้างความอึดอัดในอกของเธอขณะที่เธอมองดูเด็กสองคนที่นั่งข้างๆกันพร้อมกับทานขนมที่เธอทำไปด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เธอเฝ้าดูแจ็คสันเช็ดเนยที่มุมปากของลิเลียนอย่างห่วงใย หัวใจของเธอบีบแน่นขึ้นอีกครั้งคราวนี้เป็นการเตือนเธอถึงเด็กที่เธอเสียไป จากนั้นลิลลี่ลุกขึ้นไปยังห้องน้ำมาเดลีนจึงกล้าถามเขาว่าเฮ้แจ็คปกติแม่ของหนูดูแลหนูยังไงบ้าง แจ็คสันลังเลที่จะตอบในขณะที่เขาดื่มน้ำส้มแสงในดวงตาของเขาก็ค่อยๆหรี่ลง คำตอบสำหรับคำถามนั้นชัดเจนแล้วตอนนี้ เมื่อสามปีก่อนเธอเคยเห็นเมเรดิตเฉือนแก้มของแจ็คสันด้วยมีดผลไม้อย่างไร้ความปราณี เมเรดิตทำเธอกลัวยิ่งกว่าปีศาจตนใดที่สามารถยืนอย่างโดดเดี่ยวไม่แยแสเมื่อต้องเผชิญกับน้ำตาของลูกชายตัวเอง ผู้หญิงแบบนี้ใช้ลูกชายตัวเองถีบตัวเองขึ้นเพื่อฐานะและความมั่งคั่งทำไมคนอย่างเธอยังมีอยู่บนโลกนี้อีก นี่คงเป็นเหตุที่ทำให้แจ็คสันจะทำตัวแปลกๆแบบนี้หล่อนทำอะไรไปบ้างที่ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวจนวิ่งเข้าไปในอ้อมแขนของเธอและเรียกเธอว่าแม่ของเขา เจเรมี่ไม่ให้ความสนใจแจ็คสันเลยเหรอเจเรมี่ปล่อยให้แจ็คสันอยู่กับการทรมานของเมเรดิตตามลำพังนั้นเหรอ ความเงียบของแจ็คสันทำให้มาเดลินหยุดคำถามของเธอเธอเปลี่ยนหัวข้อคำถามและลูบหัวที่น่ารักของเขาแทน หนูคิดว่าฉันดูเหมือนคนที่หนูรู้จักมากหรือเปล่าคนที่ชื่อแมดดี้ใช่ไหม หลังจากพูดคำพูดนั้นของเธอทำให้แจ็คสันจ้องมองเธออย่างเบื่อหน่ายก่อนที่เขาจะพยักหน้าผมคิดว่าคุณเป็นแมดดี้ในตอนแรก มาเดลินยิ้มถ้าฉันเป็นแมดดี้คนนั้นล่ะฉันมั่นใจว่าแม่ของเธอคงบอกว่าแมดดี้เป็นผู้หญิงที่น่ากลัวใช่ไหมที่แมดดี้คนนั้นเคยทำร้ายหนูมาก่อนแจ็ค สีหน้าของแจ็คสันดูเคร่งขรึมขึ้นเมื่อได้ยินคำพูดของเธอจากนั้นเขาก็เริ่มส่ายหัวอย่างแรง แมดดี้ไม่ใช่ผู้หญิงที่น่ากลัวแน่นอนเธอจะไม่มีวันทำร้ายผม คำพูดของเขามีความชัดเจนและดวงตาของเขาดูมุ่งมั่นเป็นพิเศษ มาเดลีนตกตะลึงเมื่อความรู้สึกที่ไม่อาจพูดออกมาได้เริ่มเกิดขึ้นในใจ บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า การที่แจ็คสันวิทแมนเชื่อใจเธอมากแม้จะอายุยังน้อยเป็นสิ่งที่มาเดลีนคิดไม่ถึงมาก่อน ผมสามารถเรียกคุณว่าพี่สาววิล่าจากนี้ไปได้ไหมครับแจ็คสันมองไปที่มาเดลีนอย่างมีความหวัง มาเดลีนพยักหน้าและยิ้มออกมาทว่าจิตใจของเธอยังลังเลกับภาพจำที่แจ็คสันเรียกเธอว่าแม่เมื่อครู่ แน่นอนสิ เมื่อได้ยินคำตอบของเธอรอยยิ้มที่สง่างามจากใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของแจ็คสันน้อย นี่เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่มาเดลีนได้เห็นรอยยิ้มของแจ็คสันไม่ว่าจะเป็นเมื่อสามปีที่แล้วหรือสามปีต่อมาในวันนี้ ลักยิ้มสองข้างปรากฏขึ้นที่มุมปากของแจ็คสันขณะที่เขายิ้มเขาดูอบอุ่นและน่ารักเช่นเดียวกับลิเลียน มาเดลีนรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ท่วมท้นในอกของเธอพร้อมกับรอยยิ้มที่เหมือนเทวดาตัวน้อยของเด็กคนนี้ หลังจากนั้นไม่นานเจเรมี่ได้ปรากฏตัว เขาขอเข้าไปในบ้านแต่มาเดลีนรั้งเขาไว้ข้างนอก กรุณาดูแลลูกชายของคุณให้ดีกว่านี้คุณวิทแมนทั้งที่แท้จริงแล้วเขาคือลูกชายที่มีค่าของคุณกับคนรักของคุณขณะที่พูดทุกคำมาเดลีนสบตาเขาต้องการจะสื่อความหมายจากใจจริงเธอหันกลับไปมองแจ็คสันด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนและแผ่วเบามาเถิดแจ็คพ่อของหนูมาที่นี่เพื่อรับหนูกลับบ้านหนูมาที่นี่ได้เสมอทุกครั้งที่หนูต้องการนะ ได้เลยครับแจ็คสันพยักหน้าแล้วค่อยๆสับขาสั้นๆไปยืนข้างๆเจเรมี่ แทนที่จะทักทายพ่อของเขาแจ็คสันยังคงยืนเงียบอยู่ข้างๆเขา พ่อลูกคู่นี้ทำให้เธอรู้สึกแปลกๆมันดูห่างเหิน ขอบคุณมากนะวิล่าเจเรมี่แสดงความขอบคุณเขาอยากจะพูดมากกว่านี้แต่ถูกโทรศัพท์ขัดจังหวะก่อนเวลาอันควร ขณะมองไปที่หน้าจอเขารู้ได้ทันทีว่าปลายสายคือเมเรดิธ เจเรมี่ใช้เวลา สองถึงสาม วินาทีในการลังเลก่อนที่จะกดรับสายในเวลาต่อมา เมื่อสายถูกเชื่อมต่อกันคำบ่นและเสียงครวญครางของเมเรดิธดังลอยเข้ามาจากอีกด้านเจเรมี่ฉันเพิ่งไปรับแจ็คจากโรงเรียนอนุบาลแต่ครูบอกฉันว่าผู้หญิงคนหนึ่งชื่อวิล่าควินได้พาลูกชายของเราไปแล้วเธอต้องการอะไรทำไมเธอถึงลักพาตัวแจ็คตอนนี้เราควรทำยังไงดีเจเรมี่ฉันกลัวมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าวิล่าควินทำร้ายแจ็คเจเรมี่ เป็นไปไม่ได้เลยที่มาเดลีนจะไม่สามารถฟังเมเรดิธพูดได้ทุกคำเนื่องจากเสียงที่กำลังพูดนั้นดังออกมาแค่ไหน เธอหัวเราะเบาๆขณะมองดูเจเรมี่ขมวดคิ้วพร้อมแยกริมฝีปากออกแล้วพร้อมจะตอบกลับมาเดลีนถือโอกาสเอื้อมมือไปคว้าโทรศัพท์ของเขาและวางแนบข้างหูของเธอแทนทันที เสียงกรีดร้องแหลมสูงของเมเรดิธยังคงดังออกมาจากลำโพงเจเรมี่เจเรมี่คุณได้ยินฉันไหมเจ คุณครอฟอร์ดเธอพูดถูกฉันลักพาตัวลูกชายของเธอมา แต่ในความจริงแล้วจะบอกอะไรให้นะฉันไม่เพียงแต่ลักพาตัวลูกชายของเธอเท่านั้นแต่ฉันยังอยู่กับคู่หมั้นของเธออีกด้วยเธอต้องการช่วยพวกเขาใช่ไหมถ้างั้นนำค่าไถ่มาที่บ้านของฉันดีไหมล่ะโอ้และโทรเรียกตำรวจด้วยในขณะที่เธอเดินทางมา เมเรดิธตัวแข็งเมื่อเธอได้ยินเสียงของมาเดลีนเธอค่อยๆรับฟังคำพูดของผู้หญิงคนนี้ เมื่อนึกถึงใบหน้าที่กระอักกระอ่วนและโกรธเกรี้ยวของเมเรดิธมาเดลีนยิ้มออกมาและส่งโทรศัพท์คืนให้เจเรมี่ นี่จะต้องเป็นตำนานรักที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณวิทแมนควรค่าแก่การรักษาไว้อย่างสูงฉันควรกล่าวเช่นนั้น มาเดลีนโบกมือลาแจ็คสันด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นลาก่อนนะแจ็คสันไว้เจอกันคราวหน้า แจ็คสันยิ้มและโบกมือกลับลาก่อนพี่สาววีล่า มาเดลีนพยักหน้าและปิดประตูบ้านอย่างรวดเร็ว เธอยิ้มออกมาอย่างมีเลสไนเมื่อเห็นท่าทางเคร่งขรึมกำลังครอบงำเจเรมี่อยู่จากการมองไปรอบๆของเธอ วันต่อมาเจเรมี่มาดักเจอมาเดลีนอย่างลับๆเมื่อเขาเห็นว่าเธอทำงานในร้านตามปกติ ในชุดสูทที่ตัดเย็บอย่างประณีตออร่าที่น่าเคารพของเจเรมี่ดึงดูดจากสายตาที่น่าอิจฉามากมาย เขาเดินตรงไปเพื่อพูดกับมาเดลีนอย่างไม่อ้อมค้อม คุณปู่เชื่อว่าเธอคืออดีตภรรยาของผมนะมาเดลีนครอฟอร์ดด้วยเหตุนี้ท่านอยากให้คุณเข้าร่วมงานครบรอบห้าสิบปีของการก่อตั้งบริษัทวิทแมนในอีกสองวันข้างหน้า มาเดลีนยังคงวาดแบบงานของเธอต่อไปโดยไม่เงยหัวขึ้นมาสนใจเขาฉันขอโทษแต่ฉันไม่ต้องการใส่ใจกับประเด็นที่ไม่จำเป็นอีกแล้วปล่อยให้คนอื่นสงสัยฉันในฐานะอดีตภรรยาของคุณไปสักพักแล้วกัน เธอจงใจเงยหน้าขึ้นเพื่อจ้องเข้าไปในดวงตาที่นิ่งๆของเจเรมี่มาเดลีนหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า คุณก็สงสัยเหมือนกันใช่ไหมล่ะคุณวิทแมนคุณเองก็สงสัยเหมือนกันที่คิดว่าฉันนี่แหละคืออดีตภรรยาที่น่าอับอายของคุณ คุณแกล้งเมาตอนที่เรียกฉันไปที่ผับคุณรู้ดีว่าคุณกำลังทำอะไรตอนคุณกอดฉันและร้องไห้แสดงให้เห็นถึงความรักที่มีต่อมาเดลีนบางทีคุณอาจจะลืมไปแล้วว่าคุณวิทแมนแต่ทุกคนยังจำได้ดีว่าคุณรังเกียจและไม่ชอบมาเดลีนครอฟอร์ดมากแค่ไหนไม่มีทางที่คุณจะร้องไห้เพราะเธอด้วยเสียงแบบนั้นแม้ว่าเธอจะยังมีชีวิตอยู่ก็ตามนับประสาอะไรกับคำพูดที่คุณอ้างพูดมันออกมาตอนนั้นฉันพูดผิดหรอ จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ